แลนด์มาร์คของแต่ละจังหวัด EP 5 จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย จังหวัดปทุมธานี วัดเจดีย์หอย เจดีย์ที่สร้างจากซากหอยนับล้านตัว พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ศูนย์การเรียนรู้ที่เด็กๆต้องชอบแน่นอน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อุทยานแห่งชาติเขา300ยอด ภูเขาหินปูนริมหาดทรายและป่าโกงกาง หัวหิน เมืองตากอากาศสุดคลาสสิก ที่ใครมาก็ต้องหลงรัก จังหวัดปราจีนบุรี อุทยานแห่งชาติทับลาน ผืนป่าลานใหญ่ที่สุดของไทย มรดกโลกทางธรรมชาติ วัดแก้วพิจิตร วัดเก่าแก่ที่งดงามด้วยศิลปะผสมผสานหลากหลายวัฒนธรรม จังหวัดปัตตานี มัสยิดกลางปัตตานี มัสยิดที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในไทย ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่ผู้คนศรัทธา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา อดีตนครหลวงอันรุ่งเรืองของไทย วัดมหาธาตุกับเศียรพระพุทธรูปในรากไม้ ที่กลายเป็นสัญลักษณ์โด่งดังไปทั่วโลก จังหวัดพะเยา กว๊านพะเยา ทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ โอบล้อมด้วยภูเขาสวยทั้งยามเช้าและยามเย็น วัดศรีคมคำหรือวัดพระเจ้าตนหลวง วัดคู่บ้านคู่เมืองที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ จังหวัดพังงา เกาะพีพี น้ำทะเลใส หาดทรายขาว เขาตะปูหรือเกาะเจมส์บอนด์ ฉากดังจากหนังฮอลลีวูด แล้วจังหวัดของคุณล่ะ มีแลนด์มาร์คเป็นที่ไหนบ้าง คอมเมนต์เลย